สำหรับหลายๆคนนะครับที่ฟังมาว่าเอ้ย TikTok ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับน่าทำการตลาดอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าสงสัยว่าเฮ้ยถ้าฉันจะเข้าไปทำการตลาดออนไลน์ที่จะทำให้คุณมีคนติดตามใน TikTok นะฮะจนสามารถขายของได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนฮะข้อหนึ่งคุณต้องสัญญากับตัวเองก่อนว่าคุณจะลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะวันนี้นะครับแม้แต่ตัวผมเองก็เปลี่ยนกลยุทธ์เราทำคอนเทนต์ที่เป็น text เป็นการพิมพ์น้อยลง เราทำวิดีโอมากขึ้นเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยการลงเป็นวิดีโอเนี่ยเราสามารถลงใน TikTok แล้วก็ลงในแพลตฟอร์มอื่นๆได้ด้วยแต่ว่าถ้าคุณทำเป็นบทความทำเป็น text เนี่ยคุณอาจจะไม่สามารถลงใน TikTok ได้ ดังนั้นคุณต้อง commit กับตัวเองก่อนครับว่าคุณสามารถลงคลิปอย่างต่อเนื่องได้ไหมซึ่งโดยพื้นฐานนะครับคุณอาจจะต้องลงคลิปทุกวันไปอย่างต่ำถึง สาม เดือน คุณถึงจะเริ่มเกิดได้อย่างยาวๆใน TikTok ถ้าคุณบังเอิญทำคลิปหนึ่งที่ดังแล้วแต่ว่าการวิ่งของคลิปคลิปนั้นอาจจะมีอายุแค่ สองถึงสาม วัน แล้วมันก็ค่อยๆฝ่อลง ดังนั้นคุณจะต้องทำคลิปใหม่ๆ เพื่อทำให้คนเนี่ยมองเห็นแล้วก็เข้ามาติดตาม TikTok Profile ของคุณไปอย่างต่อเนื่อง ข้อสองเนี่ยหลายๆคนอาจจะร้องอีนิดนึงนั่นก็คือการทำคลิปให้เยอะเพื่อหาคลิปแจ้งเกิดนั่นเอง จริงๆแล้วผมบอกว่าการทำคลิปวันละครั้งเนี่ยก็จะเป็นการสร้างกระแสการมองเห็นอย่างต่อเนื่องแต่จริง ๆ แล้วยิ่งคุณทำเยอะคุณอาจจะบังเอิญนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นการบังเอิญ เจอคลิปที่แจ้งเกิดของคุณที่บางคลิปที่คุณไม่ได้ตั้งใจ อาจจะมีคนดูหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็ได้ เพราะว่าผมบอกเสมอ ถ้าคุณคุมโทนดี คุณคุมธีมดี คุณคุมฟอนต์ดี คุมเสียงเพลงดี คุมเนื้อหาของช่องของคุณดีจำนวนจะเท่ากับคุณภาพ เพราะถ้ายิ่งคุณทำเยอะ คุณก็จะยิ่งเจอคลิปแจ้งเกิดเยอะ เอาคลิปคลิปนั้นเนี่ยมาขยี้ให้เกิดการติดตามมากขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ข้อสามถ้าลำพังการทำคอนเทนต์ของคุณอย่างเดียวอาจจะเหนื่อย ให้คุณใช้แฮชแท็กเพลงแล้วก็ challenge ที่มีคนดูเยอะมีคนติดตามเยอะ หรือเป็นกระแสเขาที่ตอนนั้นให้เป็นประโยชน์ เป็นการบอก TikTok ว่าฉันกำลังทำอะไรที่คนน่าจะมองเห็นเยอะๆนะ ช่วยดันโพสต์ของฉันขึ้นไปหน่อยได้ไหม ดังนั้นการใช้ สาม อย่างนี้เข้ามาผสมกับคอนเทนต์ของคุณ ก็จะทำให้การมองเห็นคอนเทนต์ของคุณมากขึ้น แล้วก็จะมีคนมาติดตามคุณเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และข้อที่ สี่ ทุกครั้งเวลาที่คุณทำคลิปคอนเทนต์ให้พยายามสร้าง call to action บอกคนที่ดูคลิปว่าทำไมเขาต้องติดตามคุณ ชี้นำให้เกิด engagement ดังนั้นคุณจะได้ทั้งคนติดตาม แล้วก็การดันโพสต์คลิปคอนเทนต์นั้นให้ไปได้ไกลมากขึ้นอีก และนี่ก็คือเทคนิคขั้นตอนง่ายๆทำให้คนติดตาม TikTok คุณมากขึ้น นอกจากนี้อาจจะยังมีทิปอื่นๆอีก เดี๋ยวผมจะมาขยายความแต่ละข้อเนี่ยลงลึกมากขึ้นในคลิปถัดๆไป ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วที่สำคัญกดติดตามผมให้ด้วย ใครมีคำถามอื่นฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจะทำคลิปมาตอบให้กับทุกคนแน่นอนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ